ตัวทองดูตัวใหญ่ยักษ์และน่ากลัว มันนอนขวางทางเดินดินริมคลองแบบเต็มถนน จิ๋วหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ จิ๋วทำหน้าเซ็งสุดขีด จิกหูพี่ตูบยิกยิก สั่งให้ลุยต่อ กาบกาบไปสิ ไปสิ
จิ๋วผู้ไม่เกรงกลัวสิ่งใด กระโดดลงจากหลังพี่ตูบ แล้วเดินไปบวกกับตัวเงินตัวทอง พี่ตูบเห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งไปคาบจิ๋วแล้ววิ่งหนีทันที
คืนนี้มีนัดสำคัญ หล่อให้วัวตายควายล้มกันไปเลยลูก พี่ตูบรับบทนายแบบจำเป็นกับเสื้อลายดอกที่ฟิตเปรี๊ยะ ส่วนเจ้าจิ๋วมาในลุคท่านขุนน้อยห่มสไบทองส่องกระจกแล้วคงคิดว่า เป็ดอะไรหล่อวัวตายควายล้มจริงๆ หนึ่งหน่อดูภาคภูมิใจสุดขีด ส่วนอีกหน่อดูอยากจะแจกแผ่นดินหนี เดินผ่านกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านโบกมือทักทาย อุ๊ย ตาย นั่นมันคู่หูสะพานไม้นี่นา เด็กๆรุมล้อม จิ๋วโบกมือหาเสียง ยืดอก พกความมั่นใจ เดินมุ่งหน้างานวัด ว่าใครคือเบอร์หนึ่ง ประตูสู่แดนสวรรค์ แสงสีเสียงรออยู่ข้างหน้า คืนนี้พวกเราคือดาวเด่นประจำงาน เดินผ่านร้านของกิน โรตี ลูกชิ้น พี่ตูบนิ่ง เดินผ่านชิงช้าสวรรค์ยักษ์ เดินผ่านม้าหมุน จิ๋วมองตาแป๋ว เจอเป้าหมายแล้ว ซุ้มปาโป้งในตำนาน ยายบวงงัดวิญญาณมือปืนสไนเปอร์ออกมาใช้ ยายรับตุ๊กตาหมีตัวยักษ์ เดินโชว์ตัว พี่ตูบแบกหมี จิ๋วนั่งบนหัวหมี ยายจัด prop เสริมความหล่อให้ แว่นกันแดด ทีนี้ก็เท่ระเบิดไปเลย นัดสำคัญคืองานประกวดสัตว์เลี้ยงน่ารัก พี่ตูบสั่นเป็นเจ้าเข้า แต่ดูท่านขุนจิ๋วสิ ใส่แว่นดำยืนคุมเชิงยังกับมาเฟีย ขึ้นเวที ไฟส่อง พี่ตูบแข็งทื่อ จิ๋วเท่ทะลุแว่น แต่มองผ่านเลนส์มืดๆ ไอ้เจ้าไมโครโฟนนั่น ทำไมหน้าตามันเหมือนงูเห่าสีดำ จิ๋วไม่รอช้า กระโดดพุ่งตัวเข้าใส่ศัตรูทันที งับเหือไมค์เต็มเหนี่ยว สายไฟพันขาพี่ตูบจนล้มกลิ้ง จิ๋วยืนเก๊กบนซากไมค์คนดูปรบมือชอบใจ ปรบมือกันเกรียวกราวซะงั้น ยายบัวไม่รอช้า วางเงินค่าเสียหาย แล้วคว้าถ้วยรางวัล จบงานแบบสวยๆ เดินกลับบ้านท่ามกลางพลุฉลองชัย